ของคลิกร้อยยี่สิบห้า คลิกร้อยห้าสิบ Gold Edition สีแดง กระป๋องสีทอง ปรับค่าสปริงได้จะบาก มาดูคลิกร้อยยี่สิบห้า คลิกร้อยห้าสิบ คลิกร้อยหกสิบของ YSS ตัวไหนมั่งครับ ตัวแรกนะครับ ของ YSS ของคลิกร้อยยี่สิบห้า คลิกร้อยห้าสิบ ก็จะมีตัว G Sport ปรับ rebound ได้ ปรับค่าสปริงได้ ปรับความสูงได้ สามสามศูนย์ ตัว G Series ของคลิกร้อยยี่สิบห้า คลิกร้อยห้าสิบ ปรับค่าสปริงได้ ปรับความยาวได้ Gold Edition สีแดง กระป๋องสีทอง ค่าสปริงได้ ปรับความยาวได้นะครับ คลิกร้อยยี่สิบห้า กับคลิกร้อยห้าสิบ ก็คือจะแตกต่างกันตรงที่ว่าคลิกร้อยยี่สิบห้าตัวใช้ boost ร้อยห้าสิบ ตัวไม่ต้องใช้ boost เป็น boost ในตัวที่รถนะครับ มาดูคลิกร้อยหกสิบ ก็จะมีรุ่น G Sport ตัวนี้จะปรับ rebound ได้ ปรับค่าสปริงได้นะครับ นี่จะบากหลบไม่ให้ติดตรงโครงรถนะครับ แล้วก็จะมีตัว G Series นะครับ ตัวนี้สปริงแดง